เดี๋ยวเรามา test นะครับ CPU นะครับ คอมพิวเตอร์ของ ยี่ห้อ ยี่ห้ออะไรเนี่ย เอช พี นะครับ คอสองนะครับ ซื้อมาตัวละอ่าสามร้อยห้าสิบนะครับ เดี๋ยวจะลองแยกอะไรดูนะครับ ว่า คิดเป็นเงินแล้วครับ จะขาดทุนหรือว่าได้กำไร นี่เราก็ทำการเริ่มแกะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
กายมานี่
กับ CPU หนึ่งตัว ตัวละสามร้อยห้าสิบ จะได้กำไรหรือขาดทุนนอก
นี่นะมันนี่นี่หนูนี่ มาดูเร็ว
อันนี้เราก็แกะเสร็จเรียบร้อยครับ ช่างเอ็มแกะเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามา คูณคูณหารราคากันครับว่า จะขาดทุนหรือว่าได้กำไร ตอนนี้ ช่างก็แกะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาชั่งกิโลกันนะครับ นี่เราใช้เป็นกิโลดิจิตอลนะครับ อันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ น้ำหนัก ศูนย์จุดสองแปดเก้า นะครับ ต่อไปก็เป็นเมมบอร์ดนะครับ ศูนย์จุดห้าห้าห้า นะครับ หรือว่าครึ่งกิโลนั่นเอง อ่า ต่อไปเป็นพวก เครื่องเล่นแผ่นนะครับ แล้วก็พัดลม ผมจะชั่งเป็นน้ำหนักขายเป็นของแกะนะครับ น้ำหนักอยู่ที่
อ่าอ่าอ่า
หนึ่งจุดแปดสามเจ็ด นะครับ หรือหนึ่งโลแปดขีดนั่นเองนะครับ
เอสมุ่งหมายนั่นคือจุดจาก
ต่อมาเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับ น้ำหนัก ศูนย์จุดสามเก้าสาม ต่อมาเป็นพัดลมนะครับ
อย่ามีกันนะ
แล้วก็เป็นสายไฟเล็กๆน้อยๆปกติเนี่ย ถ้าเรามีของเยอะนะครับ เราจะแกะสายไฟแล้วก็ขายเป็นราคาสายไฟนะครับ อันนี้ผมจะชั่งน้ำหนักเป็นราคาของแกะก่อนนะครับ น้ำหนัก ศูนย์จุดสองสองห้า นะครับ ต่อไปเป็นพลาสติกกรอบนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งแปด นะครับ ต่อไปเป็นเคส เหล็กนะครับ พร้อมน็อตสกรูนะครับ ที่เราถอดออกมานะครับ ทุกตัวนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ อ่า สี่โลนะครับ สี่โลเป๊ะเลยนะครับ ต่อไป เป็นแรมนะครับ มีตัวเดียวนะครับ
เราคือเหล็ก
น้ำหนักศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสาม
เราคือนก
นะครับ
เป็นหลาก เราคือฟรีจินตนา จะลงโรย จะลงโรย อย่าพูดมาก จะล่องลอย
ต่อไปเป็นซี
ดนตรีมันบอกว่ามาไม่
พียูนะครับเพศของงานนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองหนึ่ง นะครับ อ่า ศูนย์จุดศูนย์สองสอง ก็เราทำการนะครับ แกะแล้วก็ชั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาบวกลบ ราคาก่อนนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เราทำการชั่งน้ำหนัก แล้วก็คิด เป็นราคาเรียบร้อยนะครับ ต้องแจ้งก่อนนะครับ ว่าราคาแต่ละพื้นที่นะครับ อาจไม่เท่ากันนะครับ ก็ บวกลบคูณหารแล้วนะครับ เราซื้อมา อ่า เครื่องละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเราแกะและแยกอะไหล่แบบนี้แล้วนะครับ เราจะได้เงินรวมทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทจุดหนึ่ง แปดแปด สตางค์นะครับ ก็ถือว่าไม่ขาดทุนครับ ได้กำไรน้อยครับ แต่ถ้าซื้อมาหลายๆตัวก็มีบวกแน่นอนครับ คือบอกก่อนว่า ซี พี ยู ตัวนี้ อ่า ก็เป็นรุ่นใหม่ๆหน่อยนะครับ ราคาก็อยู่ที่กิโลละ อ่า สองพันห้าร้อย ถึง สี่พัน นะครับ นะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับ ตัวนี้ครับต่อหนึ่งกิโลนะครับ ก็สำหรับคอสองนะครับ จบไปแล้วนะครับ เราไม่ขาดทุนนะครับ เราได้ไปต่อนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ อ่า ไว้เป็นวิทยาทานนะครับของ อ่า ผู้พี่ๆนะครับ ที่กำลังเริ่ม ทำ นะครับ เกี่ยวกับขยะรีไซเคิลนะครับ ก็ถ้าไม่ถูกใจนะครับ หรือทำผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ